ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ของแม่นริน
วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง เจาะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองห้า สองหก และ สองเจ็ด ชุด สาม ตัว สามสองสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ